สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Professional กับผมครับต๊อบวาทิตรีคุดพันธ์กันเช่นเดิมนะครับรายการที่นำคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับสโมสรฟุตบอลไทยในลีกระดับดิวิชั่น1และก็ดิวิชั่น2นะครับและแน่นอนครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็ยกระดับนะครับในกีฬาส่วนของภูมิภาคให้มีความเป็นมืออาชีพกันต่อไปในอนาคตครับซึ่งในตอนที่แล้วครับเราได้รู้เบื้องลึกและก็เบื้องหลังของสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ FC กันไปเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ครับเราจะมาติดตามอีกหนึ่งแรงใจสำคัญของพวกเขาครับที่ต้องบอกว่าไม่ว่าสโมสรไหนก็ต้องการกำลังใจจากคนเหล่านี้นั่นก็คือแฟนบอลของสโมสรเองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามแฟนบอลของสโมสรกันเลยครับ 90 นาทีไม่มีหยุดสุภาพบุรุษสมุทรปราการนี่คือสโลแกนสุดเท่ของกองเชียร์ฟ้าขาวหรือที่พวกเขาเรียกตัวเองว่า Fortressian ซึ่งเป็นการรวมพลังเสียงเชียร์ของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ฟอร์เทเซียนนะครับมันหมายถึงกลุ่มกองเชียร์ที่มีความจงรักภักดีกับทีมสมุทรปราการ FC ซึ่งรวมตัวกันติดตามเชียร์ผลงานของทีมสมุทรปราการ FC ไปทุกที่และทุกเวลาครับผมด้วยความเต็มที่และเต็มใจครับฟอร์เทเซียนเนี่ยเริ่มจากการรวมตัวมาพร้อมกับการก่อตั้งสโมสรสมุทรปราการ FC ซึ่งเริ่มติดตามผลงานของสมุทรปราการ FC มาตลอดเวลาจากที่ไม่เคยรู้จักกันเลยก็มาเจอพบกัน ในกลุ่มการเชียร์สมุทรปราการ FC แล้วเราก็เลยก่อตัวรวมกันมาจาก 1 2 3 4 จนปัจจุบันเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ก็ค่อนข้างมากครับ ฟอร์เทเซียนเราจะมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือ ผู้เล่นคนที่ 12ครับ supporter ครับผมเพราะว่าเบอร์ 12 จะไม่มีในทีมฟุตบอลเราจะสงวนสิทธิ์มาให้ กับกองเชียร์โดยเฉพาะครับผม อุปกรณ์เชียร์นี่ผมขอพูดได้เลยนะครับว่าในระดับดิวิชั่น 2 แล้วเนี่ยสมุทรปราการ FC กลุ่มฟอร์เดเซียนมีอุปกรณ์การเชียร์ที่ไม่เป็นรองใคร เรามีธงมากกว่า 10 ผืน มีธงผืนใหญ่ มีกลองอย่างมากมาย จุดเด่นของฟอร์เดเซียนนะครับ 90 นาทีไม่มีหยุดครับ ฟุตบอลแข่งกัน 90 นาที พวกเรา ไม่เคยหยุดเลยใน 90 นาทีนั้น ไม่ว่าฟุตบอลผลจะเป็นยังไง ด้วยจุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนเชียร์พวกเราก็มีการปลุกขวัญและกำลังใจด้วยการบูมเหมือนกัน ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ เนื้อหาของเพลงเนี่ยมันก็เป็นการ ปลุกขวัญและกำลังใจให้กำลังใจนักกีฬาให้ฮึกเหิมให้สู้ต่อไป ให้ชื่อเสียงของสมุทรปราการโด่งดังยิ่งขึ้น
ครับกองเชียร์ก็ ดีครับเพราะว่าเขามาเชียร์ทุกนัดแล้วก็เหมือนเป็นแรงจูงใจแรงผลักดันให้เราแบบเวลาเราเหนื่อยเราท้อเรามองขึ้นไปบนอัฒจันทร์เราก็เจอพวกเขาอยู่ครับ วันนั้นเราโดนนำไปก่อนครับ 2-0 แล้วก็กองเชียร์แบบ ถึงเราโดนนำ 2-0 เขาก็ยังเชียร์เราอยู่ครับเขายังไม่ถอดใจทำให้เราฮึดสู้ครับแล้วก็แบบ กลับมาตีเสมอได้ครับ
เนื่องจากว่าปีนี้เราสร้างเพื่อไว้ปีหน้าสำหรับการสู้ เราทุกคนผมมั่นใจว่าทุกคนซ้ายขวาผมเนี่ยหวังอยากให้ทีมเราประสบความสำเร็จ แต่ ไม่ว่ามันจะแพ้หรือมันจะชนะ พวกเราก็จะยืนอยู่เคียงข้างสมุทรปราการ FC ต่อไปเพื่อพร้อมที่จะสู้กันในปีหน้า
การก้าวไปสู่การพัฒนาศักยภาพของสโมสรฟุตบอลในระดับมืออาชีพครับน่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดของทุกสโมสรครับแต่อีกหนึ่งความสำคัญนั่นคือแรงใจแรงเชียร์ที่สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ FC ครับได้แรงใจจากชาวปากน้ำครับทำให้พวกเขาครับสามารถมีแรงยืนหยัดและก็ต่อสู้ และก็ก้าวสู่ลีกใหญ่ ๆ ได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งเราก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกันขนาดไหนนะครับและในสัปดาห์หน้านะครับรายการ The Professional นะฮะจะพาไปเจาะลึกสโมสรไหนในลีกระดับดิวิชั่น 1 หรือดิวิชั่น 2 ก็คงต้องรอติดตามกันดูนะครับแต่วันนี้หมดเวลาของรายการ The Professional และตอบกันไปแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ